สวัสดีค่ะ ต่วนยามิลาอัลอิดรุส อาจารย์ประจำกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ฝ่ายมัธยมศึกษาคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ ขออนุญาต แทนตัวเองนะคะว่าเป็นพี่ต่วนก็แล้วกันนะคะค่ะ ก็พี่ต่วนรู้สึกยินดีมากนะคะ วันนี้ที่ได้มีโอกาสได้มาพูดคุยเล่าประสบการณ์ของตัวเองในการทำงานที่รั้วโรงเรียนสาธิตแห่งนี้นะคะ จากประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยเนื่องจากว่าพี่เนี่ยโตมาในครอบครัวที่คุณพ่อนะคะสมัยมีชีวิตอยู่นะคะท่านเป็นกำนันนะคะก็ได้ดูแล ปกครองนะคะคนในหมู่บ้านนะคะทำให้เราได้เห็น ชีวิตการทำงานของคุณพ่อในการที่จะดูแลครอบครัวและก็ช่วยเหลือผู้อื่นนะคะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่รับ ที่พี่ได้รับการบ่มเพาะมาโดยตลอดทีนี้เมื่อพี่มาทำงานรับราชการที่โรงเรียนสาธิตทำให้พี่มองเห็นว่าการทำงานเพื่อตัวเองและการดูแลส่วนรวมเป็นสิ่งที่ เราสามารถที่จะทำได้นะคะนอกจากงานสอนที่พี่สอนแล้วนะคะพี่ยังเป็นอาจารย์นิเทศอาจารย์พี่เลี้ยงแล้วก็ได้รับความไว้วางใจจากผู้บริหารนะคะ ให้ ทำงานในด้านของกิจการนักเรียนนะคะแล้วก็ก็ทำมาได้มาหลายรุ่นแล้วนะคะตรงนี้ทีนี้ถามว่างานที่ทำตรงนี้ในส่วนของการทำงานเนี่ยเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการดูแลนักเรียนแล้วก็ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนในรูปแบบต่างๆนะคะซึ่งพี่มองว่าเนี่ย นักเรียนแต่ละคนเนี่ยต้องได้รับการดูแลได้รับการช่วยเหลือในรูปแบบที่แตกต่างกันนะคะนักเรียนที่ ดีแล้วเราก็ส่งเสริมให้เขาดียิ่งขึ้นไปส่วนนักเรียนที่ยังต้องคอยดูแลให้เขาดีขึ้นเนี่ยเราก็จะไม่นิ่งนอนใจนะคะในความเป็นครูมองว่าการทำงานถ้าเราทำงานด้วยจิตวิญญาณความเป็นครูเนี่ยการทำงานของเราจะประสบความสำเร็จในการดำเนินชีวิตของการทำงานนะคะพี่ถือหลักก็คือการทำงานเรามุ่งเน้นความสำเร็จขององค์กรถ้าเราทำงาน ด้วยความรักความผูกพันที่เรามีต่อหน่วยงานนะคะก็รู้สึกโชคดีมากนะคะที่ได้มาทำงานที่รั้วโรงเรียนสาธิตแห่งนี้นะคะ ซึ่งบรรยากาศของการทำงานเนี่ย รุ่นพี่นะคะจะเป็นแบบอย่างให้ที่ดีให้กับตัวพี่นะคะแล้วก็ ให้คำแนะนำสั่งสอนอบรมในสิ่งต่างๆนะคะการที่เราได้ทำงานให้กับส่วนรวมอ่ะมันเป็นการสร้างประสบการณ์ของการทำงานเป็นการสร้างพลังให้เรามีกำลังที่จะทำงานนะคะจากการที่ทำงานในฝ่ายกิจการนักเรียนหรือฝ่ายพัฒนานักเรียนนะคะเราต้องดูแลนักเรียนทั้งในเวลาและนอกเวลาส่งเสริมให้นักเรียนทำกิจกรรมที่ดีและสิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งพื้นฐานของนักเรียนโรงเรียนสาธิตที่ต้องเข้ามานะคะก็คือการเข้าโครงการค่ายคุณธรรมนะคะทีนี้ในโครงการต่างๆเนี่ยแน่นอนเลยนะคะก็เราจะส่งเสริมไม่ว่าในเรื่องของกิจกรรมต่างๆเพื่อให้นักเรียนมีทักษะชีวิตซึ่งนักเรียนที่เป็นคณะกรรมการนักเรียนจะเป็นฟันเฟืองที่ดีที่จะช่วย ขับเคลื่อนโครงการหรือกิจกรรมต่างๆให้กับโรงเรียนประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะคะ ดิฉันก็ได้ส่งเสริมสนับสนุนนะคะกิจกรรมที่เด่นๆให้กับนักเรียนให้นักเรียนได้รับรางวัลต่างๆเช่นโครงการนักเรียนรางวัลพระราชทานนะคะซึ่งเป็นโครงการที่ที่ทำให้นักเรียนสร้างความเป็นภาวะผู้นำการช่วยเหลือคนอื่นได้เป็นอย่างดี มีหลายๆกิจกรรมที่ดิฉันประทับใจกับการทำงานของเพื่อนร่วมงานของนักเรียนและบุคลากรด้วยกันเนี่ย เช่นประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่งดังนั้นการที่เราทำงานในโรงเรียนแล้วการที่เราช่วยเหลือส่วนรวมของโรงเรียนแล้วเรายังต้องช่วยเหลือสังคมภายนอกด้วยเราต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับชุมชนให้เห็นว่านักเรียนหรือนักศึกษาโรงเรียนสาธิตเนี่ยเป็นนักเรียนที่มีคุณภาพเป็นคนเก่งนะคะสามารถที่จะเติมเต็มพลังสมบูรณ์ได้นะคะการทำงานที่เป็นพลังบวกทำให้เรามีใจกับการทำงานได้อย่างดีนะคะก็มองว่า ดิฉันดีใจและอบอุ่นใจเป็นอย่างมากนะคะเพราะว่าการทำงานเราทำงานในระบบของการดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เป็นการทำงานของพี่ดูแลน้องน้องดูแลพี่นะคะก็อยากจะฝากบอกทุกคนว่านะคะการทำงานใดๆเราจะสำเร็จคนเดียวไม่ได้เหมือนพี่มีในวันนี้ก็เนื่องจากว่าพี่เป็นฟันเฟืองหนึ่งที่เกิดจากเกิดจากการขับเคลื่อนของ ของบรรดาสมาชิกของบรรดาคณาจารย์ผู้บริหารทุกท่านนะคะ สิ่งที่พี่จะฝากก็คือว่าให้ถือประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่งนะคะเราทำอะไร ความดีด้วยหัวใจนะคะ แม้แต่ลูกศิษย์ที่เราดูแลเขาในวันนี้ เขาก็จะดูแลเราในวันหน้าดังนั้นความรักความผูกพันที่มีต่อกันเป็นความผูกพันไม่ใช่แค่นักเรียนเรียนที่สาธิตอย่างเดียวความผูกพันถึงขั้นเขาจบไปแล้วนะคะดังนั้น ส่วนอีกส่วนหนึ่งที่เราทำงานนอกจากที่เกี่ยวข้องกับบุคลากรในโรงเรียนแล้วองค์การภายนอกหน่วยงานภายนอกเรายังต้องมีเครือข่ายที่จะสร้างสัมพันธภาพที่ดีนะคะตรงนี้ ทำให้มีความรู้สึกว่าสิ่งที่ยากกับการทำงานมันเป็นสิ่งที่ไม่ได้ยากมากเป็นสิ่งที่ เรียกว่า ทำให้เราเกิดเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับเราเป็นอย่างดีนะคะก็ แล้วพูดอยู่กับลูกศิษย์เสมอว่าไม่ต้องทำอะไรให้ใครรักแต่จงรักตัวเองให้ใครเห็นไม่ต้องทำอะไรอย่างใครเป็นแต่จงเป็นที่เราคือสาธิตคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ในโอกาสนี้นะคะ ต่วนยามิลาอัลอิดรุสนะคะขอขอบพระคุณผู้บริหารมหาวิทยาลัย คณบดีคณะศึกษาศาสตร์ผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิต คณาจารย์บุคลากรผู้ปกครองนักเรียนหน่วยงานต่างๆและที่สำคัญที่สุดที่ทำให้ดิฉันวันนี้คือนักเรียนและนักศึกษาโรงเรียนสาธิตและที่ดิฉันต้องขอบคุณมากที่สุดก็คือว่าครอบครัวของดิฉันนะคะที่เป็นผู้ให้ การสนับสนุนให้กำลังใจในการทำงานที่ทำให้เราเนี่ยสร้างสรรค์สังคมให้เจริญงอกงามสืบไปนะคะและในโอกาสนี้นะคะพี่ต่วนขออวยพรนะคะให้น้องๆทุกคนนะมีพลังบวกในการทำงานให้มากที่สุดนะคะแล้วเราจะมีความสุขกับการทำงานและขอให้ทุกคนนะคะปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า ขอให้ทุกคนมีความสุขและได้รับความดีงามในชีวิตทุกวันและตลอดไปขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ